สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราได้เมนูอะไรมานนท์
เกี๊ยวต้มครับผม
มีอะไรบ้างเนี่ยสามอย่างเหรอ
โอ้มีหลายอย่าง มีปูอัดแล้วก็มีกุ้ง มีหมู
อือหือ
เลยลูกใหญ่ๆเลย
ลูกใหญ่จัง
นี่
กินกับอะไรนี่เป็นน้ำจิ้มอะไร
น้ำจิ้มซีฟู้ดครับผมแล้วก็ซีอิ๊วดำ
เหรอ
อันนี้อะไรหอมเจียวเหรอ
อืม กระเทียมเจียว
กระเทียมเจียว
ใช่ชิมเลยอันนี้ปูอัดครับผมแดงๆเนี่ย
ปูอัด
จิ้มอันนี้ดีกว่ามันมันเข้ากัน
แยกบออก
เนี่ยแดงๆนี่ปูอัด
อืม
อืม
อืมมันแน่น
นุ่มเต็มปากเต็มคำ ไหนพริกอ่ะ
ไม่มี <laughs> บ้า กินกับพริกยังไงอ่ะ
พริกขี้หนูไง
ไม่เข้ากันหรอก
ก็เหมือนกินขนมจีบอะ
มันไม่ใช่ขนมจีบ
มันก็เหมือนกันเนาะ อืม
ผมว่าจิ้มซีฟู้ดเข้า
อืม อันนี้หมู
ไอ้ปูอัด งดแดงๆเลย
ได้อือหือ นี่เหรอ
ราดเลยนั่นแหละ
มันจะดูไม่สวยไงราดอะ จิ้มมาก็ได้ จิ้มไปเลยอืม
ลูกมันใหญ่ดีนะ
อืม อืม นี่ปูอัดโหอร่อยอ่ะ
ปูอัดมันแน่น
พี่ไม่ได้กินเลยนะอย่างเงี้ยพี่กินแต่ขนมจีบ
เหมือนกันนะ
อืม อืม แต่มันก็เหมือนขนมจีบนั่นแหละ
เดี๋ยวมันลูกใหญ่มากเลยนะ ใหญ่กว่าขนมจีบเยอะเลย
เคยกินขนมจีบแล้วขนมจีบไปจีบสาวเปล่า ฮะ
ไม่เคยแต่แต่เพื่อนผมเคย
งอ เหรอ
ใช่มันซื้อไปจีบสาว
ติดเปล่า
ไม่ติดครับ แฟนเขามันจะเอาเรื่องกันตอนนั้นนะ
อ๋อ
เขาเรียกว่ารักข้างเดียว
ก็คือครั้งเดียว
ก็เหมือนสุภาษิตโบราณเขาบอกว่าตบมือข้างเดียวไม่ดังจริงไหม
ไม่รู้ ตบข้างกำแพงดิ
มันจะเรียกตบมืออะไรตบกำแพง
เดี๋ยวนี้ โตปุ๊บมี คำสุภาทรงสุภาษิต
อ่าธรรมดา
อืม
โตขึ้นมันก็ต้องมีการพัฒนา
อืม น้องว่าเขามีเมียแล้วเนาะ
โอ้โหไม่ใช่เบียร์ ยังไม่รีบแต่ง
เหรอ
ธรรมดาของวัยรุ่นมีแฟนมีอะไร
อีกไม่นานเขาจะทิ้งแล้ว
ไม่
อืม ซีฟู้ดไม่ค่อยอันนี้เนาะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่เนาะ
มันเปรี้ยว
มันเปรี้ยวเนาะ
มันไม่กลมกล่อม
มันต้องสามรสอ่ะพี่ว่า อืม
จะไปเปรี้ยวแกต้องจิ้มปลาหมึก
ใช่ อันนี้มันกบเปรี้ยวมันกบขนมไปเลยเอ้ยไม่ใช่ขนมจีบ
เกี๊ยวต้ม
อันนี้ก็ต้องข้นๆกว่านี้หน่อยตามกว่านี้หน่อยถือว่า
ใช่
ยังไม่นี่
มันยังไม่สุด
สำหรับ อืม
ซีอิ๊วดำน่าอร่อยต้องหนืดไปเลย
อืม
มันจะหวานหวาน
อร่อยแค่นี้ อันนี้อร่อยอยู่
แต่กุ้งของจริงนี่
ใช่
จิ้มมากุ้งติดเลย
ไม่แข็งไม่กระด้างโอเค ถ้าบางครั้งอ่ะเย็นปุ๊บไอ้ขนมไอ้เนี่ยเกี๊ยวเนี่ยมันจะกระด้าง
เย็นไปเลย
อืม
แห้งซะงะ
อืม มันไก่เมื่อวานอ่ะอืม
ถูกไก่ร้อนทำ
มันไก่ย่างอบโอ่งเมื่อวานอ่ะ
เฮ้ย
เหนียวเหนียว
รู้ไหมผมอิ่มทั้งคืนเลยนะ
นะ
คือไก่มันมันแน่นอ่ะ
อืม
เนื้อมันแน่นอ่ะ
มีหลายอย่างนะคุณผู้ชม สาหร่ายก็มี อะไรนะ
เอาสาหร่ายมา
ไม่ไม่มา
สาหร่ายวากามิใช่ไหม
มันไม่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 รู้
ถ้าเป็นสาหร่ายวากามิอร่อยมากมันจะหนึบ อืมอันนี้ปูอัด
สาหร่ายเตาอ่ะ
เจ้า
อืมไอ้ปู เป็นไงวันนี้ขายของดีไหม
ก็ งั้นงั้น
อ๋อ
มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่ามันดีเป็นบางวันอ่ะบางวันนี่คือแบบ
อืม
ออกมาจากเตาก็หายเลยบางวันก็เงียบ เขาก็คงไม่อยากกินไก่ทุกวันหรอก
เขาน่าจะรู้แล้วว่าเงินจำ เขาเลยไม่จอด
แต่ว่ามันมีลูกค้าขาประจำอยู่ เขาชอบรสชาติ
อายุเออสิบแปดแล้วเนาะเลือกตั้งได้แล้วเนาะ
สิบเก้า
เออสิบเก้าแล้วเนาะ
สิบเก้าแล้วใช่ไหมละ ปีแรกของผมเลย เดี๋ยวปีหน้าก็จะลงอบต เป็นเอง
ใครมาเอาเนี่ยซื้อเบอร์จี้อ่ะ ฮะ
ขอแค่เรามีความสามารถและรักพี่น้องบ้านเราก็พอ
หนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งยังบวกไม่ถูกเลยใครจะมาเอาเนี่ย
อะไรเหรออะไรเงี้ย
คือ
ใช่เหรอ ไม่รู้
อือหือ อิ่มแน่นอน มันใหญ่อ่ะ
มันอันใหญ่
อือหือ ชิ้นละห้าบาท
นั่นแหละ
นะ
สมราคามันใหญ่
อืมไม่ใหญ่ จุ่มอันนี้อร่อยสุดคุณผู้ชม
เท่ากันนะ
อืม
กุ้งก็สับมาเป็นตัวเลยใส่มาเนี่ย
อันนี้ไม่หวานไม่หวาน อื
แซ่บหมู หมูลำเด่น อันนี้ปูอัด แดงๆ
มันก็บาด อืม
ประกาศแล้ว
ผู้ใหญ่ อืม
อืมมันกินควายๆด้วย
ไปกี่โมงนอนอะ
ไม่รู้
ไม่ไป
ผมผมกะจะไปเช้าๆเพราะว่าตอนบ่ายไม่ว่าง
ตอนเช้าคนเยอะคุณผู้ชม เดี๋ยวไปออกัน
ก็เขาน่าจะไปรอด้วยแหละ กาเสร็จก็ไปทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ไปบ่ายๆก็ได้
บ่ายผมไม่ว่างไง
ปิดปิดหีบต้องบ่ายสามบ่ายสี่บ่ายสามครึ่งมั้ง
บ่ายก็ไม่ค่อยน่ามีคนหรอกนะ
ไม่หรอก ไม่ใช่ช้าหมู่บ้านเราไม่ใช่มีคนเยอะหมู่นึงก็แค่สองร้อยสามร้อยคน
โอ้โห ก็เยอะนะ ถ้ากาได้ทีละคนนะอาจจะช้าหน่อยนะ ถ้ากาได้แบบสองคนก็เร็วนะ
นี่สี่ปีมันจะลงเอง เอาไปต่อ
อบจ
เอาไปต่อ
ก็เป็นอันนี้ไปเลยนายก ตำบลไปเลย
อืมเอาเอาต่อก่อน เมื่อเขาไปค้ำหน้าค้ำตาเขา
ขยับเลเวลขึ้นไปเหรอ
หาตังค์ซื้อเสียงก่อน
โอ้โห กาบัตรเสีย
หาตังค์ซื้อเสียงเดี๋ยวตอนนี้เลย
ไม่ได้ไม่ได้
แจกแจกแจกไปก่อน
นี่เขาบอกว่า เอาคนดีไม่ดีไม่เท่าคนที่โกงประชาชนนะ
ไม่เกี่ยว
ไม่ดี
อะไรไม่งงเลยเนี่ย
อันนี้ว่านี่ก็มาเข้าใจกัน พูดเองลืมเองอะ
<laughs> พูดเองก็ไม่เข้าใจ
เออ
คนฟังนะฮะอะไรวะ
เดี๋ยวผมเรียบเรียงก่อน
ซื้อสิทธิ์ซื้อเสียงก็คือแบบ
เออ มันมันก็ผิดนั่นแหละ
ก็ ก็ผิดไงผิด
มันก็ผิดนั่นแหละ
ผิดการเลือกตั้งด้วยแล้วก็ผิดจริยธรรมด้วย
ใช่ ใช่แล้ว
ผิดคือการโกงด้วยอืม
แต่ว่าชาวบ้านนะเนาะเขาให้แล้วก็เอาชาวบ้านใช่
เขาก็รับหมด รับหมดแต่เขาจะเอาอีกอย่างแต่ชาวบ้านอ่ะคนไทยอ่ะรับแล้วอ่ะเขาก็จะแบ่ง
แบ่ง
แบ่งเฮ้ยรับเงินเข้ามาไม่เอาเขาก็กลัวเป็นบาปอะไรอย่างงี้เออก็ต้องช่วยเขาคนนึงอะไรอย่างงี้
ใช่ อืมอะไรไม่นั่น
อืมมันเป็นอย่างงี้
กลัวไหมพี่เกมกลัวไหม
ไม่กลัวเอาหมดอ่ะ
ไม่กลัวนะ
ใครมาให้เอาหมดอ่ะ
ก็ให้เนาะ
เราก็ไม่ไป
อืมก็ไปที่แล้วก็ไม่ได้ไป ให้น้องบ้างเถอะ
หืม
สงสารละ
หืม ให้คนละชิ้นครับพ่อไป
คนละชิ้นก็พอละ เกิดมองแบบ กินอะไรกันวะ
อืม
คนละตอน
พอ อืม ละ เรากินข้าว ฟันไม่มี
กัดไม่เข้า
ดูกัดกันไม่ได้ พยายามกินนะ
<laughs> แล้วกัดไม่เข้า
อันนี้เหลือไว้ สี่ห้าชิ้นไว้กินในมื้อต่อไปเนาะ ไปวันนี้ก็ลาคุณผู้ชมไปเพียงนี้ก่อนนะครับผมไว้พบเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ